โรงเรียนบ้านหนองยาง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2482 ณ หมู่ที่ 3 บ้านทุ่งโพ ตำบลเนินขาม อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2494 ได้ย้ายมาอาศัยศาลาการเปรียญของวัดหนองยางเป็นที่เรียน และใช้ชื่อว่าโรงเรียนประชาบาล 2 บ้านหนองยาง ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนบ้านหนองยาง ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 4 หมู่ที่ 2 ตำบลสุขเดือน 5 อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท โรงเรียนบ้านหนองยาง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสบนเนื้อที่ 6 ไร่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ยิ้มใสไหว้สวย สีประจำโรงเรียนคือสีชมพูฟ้า สีชมพูหมายถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สีฟ้าหมายถึงปัญญาความรู้ ปัจจุบันมีนายวิรัต พุ่มเข็ม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน มีนักเรียนในปีการศึกษา 2566 จำนวน 287 คน โรงเรียนบ้านหนองยางจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพราะนักเรียนคือหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษา
ตกนอตน ตนไม้โทต้น
จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความสอดคล้องกับบริบทและความต้องการของท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ CNT ชัยนาทโมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาแบบ Q4S2 คือ Q1 นักเรียนคุณภาพ โดยมีเป้าหมายที่สำคัญคือ เด็กชัยนาทชาญฉลาด ผุดผาดด้วยคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพชีวิต นักเรียนทุกคนมีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร พัฒนาศักยภาพด้านอาชีพ และทักษะชีวิต ควบคู่กับการมีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และศาสตร์พระราชาเข้ามาสู่การเรียนรู้ของตนเองได้ ดังคำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีมารยาท ช่วยชาติพัฒนา Q2 ครูคุณภาพ ครูมีสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่ง ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ สุภาพ เรียบร้อย และเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอดทน อดกลั้น เสียสละ เป็นที่ยอมรับของสถานศึกษาและชุมชน มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร พัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียน รวมถึงมีการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีหรือนวัตกรรม ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม นำเทคโนโลยี สืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง Q3 ผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ ผู้บริหารโรงเรียนมีสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่ง ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ สุภาพ เรียบร้อย เป็นแบบอย่างที่ดี มีความอดทน อดกลั้น เสียสละ เป็นที่ยอมรับของสถานศึกษาและชุมชน มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร หรือภาษาต่างประเทศอื่น เสริมสร้างความสัมพันธ์ชุมชนและเครือข่ายการจัดการศึกษา มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม Q4 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีความเข้มแข็ง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ผู้เรียนมีความเสมอภาคและความปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ พร้อมทั้งระดมความร่วมมือจากทุกภาคีเครือข่าย และมีมาตรการป้องกันและต่อต้านการทุจริตตามแนวทางโรงเรียนสุจริต ดังเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ร่มรื่น ปลอดภัย ไร้ขยะ S1 โรงเรียนมีระบบและกลไกการบริหารจัดการโรงเรียนมาตรฐานตามระบบประกันคุณภาพการศึกษา มีอาคารสถานที่ที่มีมาตรฐาน ภูมิทัศน์เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีความโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ดังจะเห็นได้จากผลงานทางวิชาการ และจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา ภายใต้นโยบายและระบบบริหารจัดการศึกษาของ S2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามาตรฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มีระบบบริหารจัดการศึกษาที่ทันสมัย ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและยึดหลักธรรมาภิบาล เพิ่มประสิทธิภาพสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามมาตรฐาน PMQA KRS ARS และ ITA อันเป็นผลให้การดำเนินการจัดการศึกษาของโรงเรียนมีมาตรฐาน จากความมุ่งมั่นและทุ่มเท ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนบ้านหนองยาง ได้รับรางวัลความสำเร็จทั้งในระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ อาทิ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ 70 ได้รับ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลเหรียญทองลำดับที่ 6 การแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลเหรียญทองลำดับที่ 11 การแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 รางวัลเหรียญทองลำดับที่ 29 การแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลเหรียญทองลำดับที่ 16 การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 รางวัลเหรียญทองลำดับที่ 14 การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 การสอบชิงทุนการศึกษาของศูนย์ประสานงานทางการศึกษาเนินขาม ในปีการศึกษา 2565 นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองยาง สามารถสอบได้จำนวน 11 ทุน การแข่งขันกีฬาและกรีฑาของศูนย์ประสานงานทางการศึกษาเนินขาม นอกจากนี้โรงเรียนบ้านหนองยาง ยังได้มีการส่งเสริมสนับสนุนความสามารถของนักเรียน ให้แสดงออกอย่างเต็มศักยภาพ ทั้งในด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา ทักษะอาชีพ ตลอดระยะเวลากว่า 84 ปี สถาบันแห่งนี้ยังคงยึดมั่นสร้างคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติและสังคม ดังคำกลอนของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลที่ว่า กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราวใดงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม ในก้าวต่อไป โรงเรียนบ้านหนองยางยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน เพื่อที่จะสร้างคนดี สร้างคนเก่ง ยังประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป